รายการต่อไปนะคะ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้ฝึกการร้องเพลงกันค่ะเพลงนั้นคือเพลง
ครับ ครับ
The ASEAN Way ค่ะ โดยเราจะมีท่านวิทยากรท่านอาจารย์ประภัสสรเอี่ยมประเสริฐค่ะ
ครูปูนั่นเองนะครูปูเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าของสถาบันชื่อว่าสถาบันครูปู Voice and Performance นะจะสอนเรื่องของการร้องนะครับครูปูเนี่ยเธอจะเคยทำงานกับคุณมณีนุชสมัยสุดนะฮะสมัยก่อนครูอ้วนเนี่ยนะครูปูก็จะ ได้รับเรียกว่ามีกลเม็ดอะไรมาจากครูอ้วนมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียนฟังการสอนเพลง Asian Way จากครูปูเนี่ยนะครับซึ่งขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ Asian Way เนี่ยเป็นเพลงที่ต้องคนไทยต้องภูมิใจนะฮะก็คืออาเซียนมี10ประเทศใช่ไหมครูตุ้มนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เขาประพันธ์เพลงนี้เขาให้เกียรติ10ประเทศเนี่ยประพันธ์เข้ามานะเราเลือกเอาหนึ่งมาใช้สำหรับอาเซียนทุกประเทศเลย ประเทศที่ชนะในการ ประพันธ์เพลง ASEAN Way เนี่ยนะครับก็คือประเทศไทยเราเองเขาเลือกที่คนไทยแต่งนะที่ใช้กับอาเซียนทั่วทุกประเทศเนี่ยนะครับขอเอ่ยชื่อคนแต่งให้หน่อยเป็นเกียรติกับเขานะฮะผู้ที่แต่งเพลงเนี่ยก็คืออาจารย์กิตติคุณสดประเสริฐ ทั้งทำนองและก็เรียบเรียงเสียงประสานมีอาจารย์สำเภาไตรอุดม
ค่ะ
ช่วยทางด้านทำนองด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์พยอมวลัยพัชราเนี่ยเขียนเนื้อร้องให้เพราะนั้นเห็นไหมฮะคนไทยไม่ธรรมดานะ เราได้รับเลือกเป็นเพลงของอาเซียนจากฝีมือคนไทยนะครับเพราะนั้นเราจะมาฟังนะการสาธิตแล้วก็การสอนร้องในเพลง ASEAN Way จากครูปูนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ประภัสสรเทียมประเสริฐค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็รับหน้าที่มาแนะนำการสอนร้องเพลง The ASEAN Way ค่ะ บทเพลง The ASEAN Way นะคะ ก็เป็นบทเพลงประจำสมาคมประชาชาติ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเป็นทางการนะคะ หรือเราจะเรียกสั้นๆว่าอาเซียนค่ะ พันโดยกิตติคุณสดประเสริฐ และสำเภาไตรอุดม คำร้องโดยพยอมวลัยพัชราจากประเทศไทยค่ะสำหรับเนื้อหาของ บทเพลง The ASEAN Way นะคะ ก็พูดถึงความรัก ความสมัครสมาน ความร่วมมือสามัคคีนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของการใช้เสียงเนี่ยก็จะต้องมีความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการสอนวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการสอนแบบ เน้นเทคนิคในการร้องเพลงนี้ให้ได้ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยจะมีตัวโน้ตที่ค่อนข้างสูง ใน range ของผู้หญิงจะอยู่ที่เมโซโซปราโนนะคะ แล้วก็ผู้ชายจะอยู่ที่ประมาณเทนเนอร์ค่ะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งฝึกร้องเนี่ยก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยเขาเยอะๆในเรื่องของเทคนิคนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปฝึกเทคนิคการใช้เสียงต่างๆนะคะ ก็แนะนำให้ท่านอาจารย์นะคะปริ้นโน้ตนะคะ หรือว่าเนื้อเพลงเนี่ยให้กับนักเรียนของเราก่อนนะคะ เพื่อความเข้าใจในเรื่องของเนื้อเพลงที่ตรงกันนะคะ หลังจากที่ท่านอาจารย์ปริ้นเนื้อเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะก็เปิดเพลง original ให้นักเรียนของเราฟังค่ะ เพราะว่าการที่เราฟังเพลง original เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยช่วยให้เกิดการเรียนรู้แบบธรรมชาตินะคะอย่างน้อยเขาก็จะได้เรียนรู้ของ เรื่องของเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงหรือว่าสีของเสียงที่จะต้องใช้ในบทเพลงนี้ค่ะ เตรียมเนื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไปฟังเพลงพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราให้นักเรียนของเราได้ฟังบทเพลงต้นฉบับหรือว่า original ไปหลาย ๆ รอบแล้วนะคะ นักเรียนก็เริ่มที่จะเกิดการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานแล้วนะคะ สามารถที่จะรู้ได้ว่าเสียงต่ำอยู่ประมาณไหน เสียงกลาง เสียงสูงประมาณไหนนะคะ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เสียงเยอะนะคะ เพราะว่าจะอยู่ใน range ของเมโซโซปราโนผู้ชายก็จะอยู่ในเทเนอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมเสียงจึงเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเราใช้คีย์ original เนี่ยสอนหรือว่าร้องเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เกิดการเกร็งเพราะว่าโน้ตสูง ง่ายที่สุดก็คือว่าถ้าอาจารย์สอนโดยที่ไม่ได้ไปร่วมวงกับชิ้นอื่น อาจารย์ก็ลดคีย์ได้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราจะต้องไปร่วมร้องกับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องสอนคีย์นี้ เราก็จะต้องปรับเสียงลูกศิษย์ของเราให้สามารถจะร้องได้ค่ะ แล้วก็เทคนิคต่อไปนะคะ ดิฉันก็จะแนะนำในเรื่องของการวอร์มเสียงค่ะสำหรับบทเพลงนี้โดยตรงเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนของการฝึกเสียงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องจัดให้นักเรียนยืนใน posture ที่ ถูกต้องนะคะ ก็คือ ขาค่ะ แยกเท้าออกนะคะ ระดับสะโพก หลังไหล่นะคะ แล้วก็ให้เขามีความพร้อมไหล่นะคะ ไม่งุ้มหรือว่าไม่งอนะคะ นั่นคือท่ายืนที่ถูกต้องนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็ฝึกให้เขาหายใจนะคะ ตอนนี้ช่วงที่หายใจเนี่ยอาจจะต้องใช้มือนะคะสองด้านเพื่อให้เขา รู้สึกกับลมหายใจที่จะเข้าไปนะคะ ขอมือค่ะ ขอนิ้ว2นิ้ว โอเค นะคะ ฟังก่อนนะคะ เราหายใจเข้าทาง จมูก แล้วก็ปาก ผ่านไปที่ ช่องคอ แล้วก็ปอดซ้ายขวา แล้วก็ กระบังลม แล้วก็ใช้หน้าท้องบังคับออกมาอย่างนี้ ใช่ค่ะ นักเรียนตัวอย่างนะคะทำให้ชัดๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทางบ้านจะได้ทำตามได้นะคะ โอเคค่ะ ทบทวนในเรื่องของการหายใจอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอนิ้ว2นิ้วค่ะ หายใจเข้าผ่าน จมูก ปาก ผ่านช่องคอกล่องเสียงนะคะ แล้วก็ไปที่ปอดซ้ายขวา แล้วก็กระบังลม แล้วก็หน้าท้องค่ะ แล้วค่อยๆผ่อนลมออกมาแบบช้าๆนะคะ หยุดค่ะ ทำแบบนี้10 เซตค่ะ หายใจเข้าค่ะ เร็วขึ้นนะคะ ฮึบไปค่ะ 1หายใจเข้า 2ขายาวค่ะ ลูกยาวๆนะคะ ให้เพื่อนๆทำตาม 3ไปค่ะ โอเค ดีมาก โอเค สังเกตเสียงของนักเรียนของเรานะคะ นักเรียนสังเกตเสียงตัวเองด้วยว่าให้ลมเป็นไงคะ พุ่งไปข้างหน้า แบบนี้นะคะ แบบมีทิศทางที่ชัดเจน ขออีกทีค่ะ ป้าย 4 หยุดค่ะ หายใจเข้าใหม่ ฮึบ 5หายใจเข้าอีกทีค่ะ 6อีก4ครั้งค่ะ หายใจเข้าค่ะ 7เสียวยาวค่ะ หายใจเข้า ฮึบ 8 9 หายใจเข้าลึก ถึงหน้าท้อง สุดท้ายค่ะ 10 ค่ะ หายใจเข้าลึก ถึงหน้าท้อง ปล่อยเสียงค่ะ โอเค นะคะ ตอนนี้เนี่ยสำหรับที่นักเรียนฝึกใหม่ๆไหล่อาจจะยกหรือว่าอกอาจจะยกอาจารย์ต้องคอยแก้ไขนะคะ ให้เขาอยู่ในความสบายนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มาฝึกหน้าท้องนะคะ แบบสั้นนะคะ เอามือจับหน้าท้องค่ะอาจารย์ให้ลูกศิษย์จับหน้าท้องนะคะ ในส่วนของท้องน้อยค่ะ ลงมาสู่บริเวณค่ะ ใช่ ให้เป็น ใช่ค่ะขอเป็น เอาล่ะทีนี้แบ่งให้เป็นเฮือกเล็กๆนะคะ1เฮือกก่อน1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ขอเป็น2เฮือก1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 3เฮือกค่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคค่ะ relax นะคะ นักเรียนเราก็จะเริ่มอาจจะเกร็งเพราะฉะนั้นให้เขารู้สึกสบายนะคะ นั่นคือวิธีการฝึกหน้าท้องแบบสั้นนะคะ คราวนี้นะคะเราก็ ลองให้เขาเอาเสียงยาวกับเสียงสั้นนะคะมาผสมกันนะคะ3หัวข้อคือหายใจแล้วก็อะไรคะ สระเสียงยาวแล้วก็เสียงสั้นนะคะตัวอย่างเป็นแบบนี้ เป็นสระอานะไป แล้วก็หายใจสั้นแล้วก็เอเอเออย่างนี้นะคะ1 2 3 4 เอเอเอหายใจลึก เอเอเอหายใจลึกค่ะนักเรียน เอเอเอโอเค ในขณะที่ ถ้าอาจารย์ชมอยู่ก็ทำไปพร้อมกับนักเรียนได้นะคะขออีกทีนะคะ1 2 3 4 เอเอเอหายใจถึงท้อง เอเอเอหายใจ หายใจ หายใจ หายใจลึกค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ เอเอเอหายใจถึงท้องค่ะ ค่ะหายใจค่ะ ค่ะเราสามารถที่จะสเกลขึ้นไปประมาณสัก ตัวสอนข้างบนนะคะอย่าให้สูงเกินไปเด็กอาจจะเจ็บคอได้นะคะในสำหรับเบื้องต้นนะคะต่อไปนะคะก็มาฝึกนะคะรูปปากค่ะขอเป็น E E ลองพูดสิคะ E ฟังก่อนนะ จะมีทั้งหมด E A A R O O U อีกทีนะคะ E A A R O O U นักเรียนต้องขยับรูปปากให้ชัดเจนนะคะ คือหัวใจของการสร้างเสียงสำหรับบทเพลง The ASEAN Way ค่ะ ถ้าปากแบนเสียงจะขึ้นจมูก เราจะไม่สามารถร้องเพลงนี้ได้นะคะ ขออีกทีนะคะ E A O ไปค่ะ E A O หายใจ E A O หายใจ E A O หายใจ E A O อีกโน้ตหนึ่งค่ะ หายใจ E A O U โอเคนะคะ รู้สึกว่าขากรรไกรเริ่มทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะทำอย่างนี้ค่ะ บับเบิ้ลค่ะ พร้อมกัน ต่อเนื่องค่ะ ยาวๆค่ะ หายใจเข้า ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้า โอเค ต่อไปค่ะ รอเรือค่ะ ต่อเนื่องค่ะ โอเค ขออีกที โอเค ขอเป็น หายใจค่ะ หายใจ หายใจค่ะ หายใจ หายใจ ขออีกโน้ตค่ะ หายใจ โอเค ต่อไปเป็นการฝึกเสียงพยัญชนะนะคะ ตรง ตัวมอม้า นอหนู แล้วก็ตัวงองูค่ะ ไปค่ะ มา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 หายใจลึก มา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 หายใจ หายใจค่ะ หายใจ หายใจค่ะ ค่ะ ขออีกโน้ตค่ะ ค่ะ หายใจ โอเคนะคะ ตอนนี้เสียงนักเรียนก็เริ่มเป็นไงคะ ดีขึ้นหรือยังคะค่ะนักเรียนของอาจารย์ก็เริ่มมีเสียงคอ อีกอันหนึ่งนะคะ อันที่สำคัญมากเลยคือเทคนิคการเปิดคอค่ะ ขอเป็นตัว V V ลองสิคะ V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  ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามาอยู่ในเพลงเนี่ยจะต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะคะ เช่น Raise our flag high sky high อย่างเงี้ยจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเสียงให้ดีค่ะ ไป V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  หายใจ ดันลมขึ้นมาค่ะ หายใจค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ นักเรียนไวขึ้นค่ะ หายใจค่ะ หายใจค่ะ อาจารย์ไล่ถึงประมาณตัวลานะคะ ถึงจะร้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นนักเรียนเสียงจะไม่พอนะคะ เอาละคราวนี้ทุกคนก็เริ่มเป็นไงคะ เสียงพร้อมแล้วยังคะ เดี๋ยวเราไปฝึกร้องกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ผ่านขั้นตอนการเตรียมเสียงมาแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการ อ่านคำร้องให้ชัดเจนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆก็จะเกิดความกลัวไม่ค่อยจะกล้าร้องนะคะ สิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ก็คือให้เขาอ่านภาษาอังกฤษค่ะ ออกเสียงให้ดังนะคะ แล้วก็ให้ชัดเจนนะคะ เราอ่านให้เพื่อนๆทางบ้านฟังกันนะคะ Raise our flag
Raise our flag
high sky high
high sky high.
Embrace the pride
Embrace the pride
in our heart
in our heart.
ASEAN we
ASEAN we
are bonded as one.
Are bonded as one.
ASEAN we are bonded as one.
ASEAN we are bonded as one.
Looking out to the world.
Looking out to the world.
ค่ะนักเรียนต้องออกแรงไว้นะคะ For peace.
For peace.
Our goal from the very start.
Our goal from the very start.
And prosperity to last.
And prosperity to last.
We dare to dream.
We dare to dream.
We care to share.
We care to share.
Together for ASEAN.
Together for ASEAN.
We dare to dream.
We dare to dream.
We care to share.
We care to share.
For it's the way of ASEAN.
For it's the way of ASEAN.
ค่ะนั่นคือภาษาอังกฤษนะคะ เราอ่านภาษาไทยกันไปเลยนะคะ วิธีการอ่านภาษาไทยนะคะ เวลาที่ร้องเพลง ภาษาไทยเนี่ยมันจะต้องมีหางเสียงตัวมอม้านอหนู และก็งองูนะคะ ตรงนี้ให้อาจารย์คอยสังเกตด้วยนะคะ ว่าลูกศิษย์เราปิดคำได้ชัดเจนหรือเปล่านะคะ พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว
ใต้หมู่ธงปลิวไสว
สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ
สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ
วันที่เรามาพบกัน
วันที่เรามาพบกัน
อาเซียนเป็นหนึ่ง
อาเซียนเป็นหนึ่ง
ดั่งที่เราปรารถนา
ดั่งที่เราปรารถนา
เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น
เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น
หล่อหลอมจิตใจ
หล่อหลอมจิตใจ
ให้เป็นหนึ่งเดียว
ให้เป็นหนึ่งเดียว
อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์
อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์
ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน
ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน
เศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล
เศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล
ค่ะหลังจากที่เราได้เตรียมลมเตรียมเสียงให้กับนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ให้นักเรียนนะคะฝึกร้องกับเสียงเปียโนนะคะแล้วก็ให้เขาจับจังหวะทำนองให้ตรงนะคะ พวกเราพร้อมหรือยังคะ หายใจตามที่เรากำหนดไว้ด้วยนะคะพร้อมค่ะ 1 Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking out to the world. For peace our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN. พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวสวัย สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อหลอมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวอาเซียนยึดเหนี่ยว สัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะก็ให้นักเรียนของเรานะคะได้ฝึกร้องกับ ดนตรีสดนะคะวันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.โกวิท ขันธสิริขึ้นมาร่วมสีไวโอลินค่ะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ศักดิ์พุ่มอินให้เกียรติขึ้นมาเล่นเปียโน accompaniment ค่ะ Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking out to the world. For peace our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN. พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวสวย สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อหลอมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียวอาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ขอย้ำเตือนนะคะให้ท่านอาจารย์เน้นการปฏิบัติตามแนวทางที่ดิฉันได้แนะนำเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวอร์มเสียงนะคะหรือว่าการฝึกอ่านฝึกทักษะซ้ำวนไปมานะคะจนทำให้เกิด เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็สำหรับดนตรี backing track ที่ฝึกร้องนะคะท่านสามารถจะดาวน์โหลดได้ตามที่ทางสมาคมครูดนตรีได้ใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวดิฉันท่านอาจารย์โกวิทท่านอาจารย์พันศักดิ์แล้วก็เด็กๆนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ